ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ กลับมากับผม GCT Rider นะฮะ โอ้ฝนเมฆครึ้มคืน ช่างแสนน่ากลัวจริงๆ พี่ขอทางหน่อยได้ไหมโอ้เดี๋ยวพี่พี่มองแต่ข้างทาง ก็หลายคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าพี่หายไปไหนมาไม่ลงคลิปเป็นเดือนเลย ก็มีช่วงที่แบบว่า hurt นะครับผมผมก็ทำคลิปไปแล้วแหละคลิปไปบางแสน มันเป็นทริปแรกของเจ้า Giorno นะครับผมแล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายของ Giorno เพราะหลายคนถามมีคนถามมาอยู่ว่าแล้ว Giorno หายไปไหนนะครับผมก็ มันเป็นทริปสุดท้ายกับทริปแรกของเจ้า Giorno ก็คือผมเอาไปบางแสนหลังจากนั้นผมก็ขายนะครับผมขายน้องจีไปแล้วนะฮะแล้วก็ผมก็ได้แยกทางกับน้องออมเป็นที่เรียบร้อยนะว่ามาเดือนนึงแล้วจากที่หายไปนั่นแหละฮะก็คือช่วงที่ไปทำใจนะครับผมแล้วก็ผมก็มีมีคนคุยใหม่มีแฟนใหม่นะครับผมแล้วก็มีปี๊บด้วย ให้ดูดิ นั่งขี่ด้วย รู้ดี <laughs> ขาวจริงเลยมันขาวมากๆเลย เฮียเฮียของจริง อะไรอ่ะ ครับสวัสดีผู้ชมกลับมาผม GCT Rider นะ ไม่อยากเข้าถึงเรื่อง detail เยอะเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องค่อนข้างจะส่วนตัวนิดนึงนะก็ให้ทราบคร่าวๆประมาณนี้นะฮะส่วนสปายเองก็อยู่กับผมนะครับผมผมเป็นคนจัดการดูแลสปายนะครับทุกเรื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดูแลทางกายแล้วก็ในค่าใช้จ่ายต่างๆนะฮะตอนนี้ผมรับผิดชอบอยู่คนเดียวเผื่อใครเป็นห่วงว่าน้องอยู่กับใครอยู่ไงนะฮะอันนี้เป็นคำตอบนะครับผมก็เหมือนเดิมครับเราก็ยังเข้าไปทำงานเหมือนเดิมก็ได้ทำการโยกของแต่งบางส่วนซึ่งมีอยู่ชิ้นเดียวนะฮะที่ผมโยกมาจาก Giorno นั่นก็คือปี๊บนั่นเองนะครับผมปี๊บผมเก็บไว้ไม่ได้ขายไปกับรถนะฮะส่วนใครที่ได้รถผมไปก็รถดีครับดูแลดีเปลี่ยนโมตุน เจ็ดพันหนึ่ง ให้ก่อนไปนะฮะ service ให้เรียบร้อยนะฮะ ล้างชุดข้างอย่างดี full system คือว่าไงไอ้กระป๋องไว้ล้างไว้ล้าง part นี่กระป๋องยาวนะกระป๋องร้อยห้าสิบในของวัดอะ วัดหรือวูดวะ W A R T H Rush เอาเพราะว่าล้างชุดข้างกระป๋องเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะฮะ <laughs> ดังนั้นบอกเลยดูแลถึงดูแลดีนะครับผมวิ่งก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยฮะวิ่งได้ร้อยสามสิบแบบนั่งขี่ธรรมดาชิวๆยังได้เลยนะครับผมเป็นรถไล่ข้าง open นะฮะวิ่งมากี่โลจากที่ประกอบลูกเดิมมา หกพัน กว่าโลนะ หกพัน กว่าโลไม่มีอาการเลยไม่ว่าจะแช่จะหมอบขึ้นถึงร้อยสี่กว่าก็ไม่มีปัญหานะชิวๆเลย ก็ถือว่าโอเคนะ นี่เราก็จะ เข้าไปทำงานในเมืองกันนะครับผมด้วยความเคยชินกับเส้นทางเดิมๆวันนี้ผมออกเจ็ดโมง สิบห้านะครับผม ถือว่าออกสายไหมถือว่าออกเร็วโคตรเลยนะแต่ถ้าปกติผมจะออกเวลาประมาณแปดโมงหรือเจ็ดโมงห้าสิบเงี้ยก็จะไปถึงกระชั้นชิดพอดี อืม ซี บี อาร์ ร้อยห้าสิบทำไมมันยุ่ยทั้งคันอย่างนั้นเลยพี่ชายโอ้โห ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมเราขายเพื่อที่ไม่ใช่ว่าเราจะเลิกขี่หรืออะไรต่างๆนานาส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของการตัดภาระด้วยนะผมแต่คือเชื่อว่าการตัดภาระหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็หาภาระใหม่มาทดแทนกันอยู่ดีเลย <laughs> มันจะอู้อะไรวะนะสตังอยากไปจอดเล่นน่ะทั้งๆมีเวลาเนี่ยดิไม่เอาเดี๋ยวเราไปเอา โอ ที ของเราเดี๋ยว <laughs> เก็บ โอ ที ชั่วโมงงานดีกว่าช่วงเดือนที่แล้วก็ค่อนข้างจะยุ่งกับงานหนักพอสมควรนะครับผม เออ มีแต่เธอมีแต่เธอหัวใจฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรัก เบรกหน้าทิ่มเลยกูรถต่อเลนซ้ายกันเลนขวากันเยอะเพราะว่าน่าจะตรงกันไปนะเพราะว่าถ้าใครมามาอยู่ซ้ายแล้วตรงนี่คือบอกเลยว่ามีเหลืองแน่นอน เราจะเจอประเภทที่จอดขวางเลนแล้วไปกันไม่ได้นะฮะก็คือคันเดียวพาซวยทั้งทั้งทั้งแถวอ่ะเพราะว่าเลี้ยวซ้ายที่ข้ามรางรถไฟเขาจะผ่านตลอดนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่มาอยู่เลนเลนซ้ายแล้วจะตรงเมื่อไหร่คือคุณก็ต้องหยุดใช่ไหมแล้วพอตอนหยุดปุ๊บคันหลังก็ไปไม่ได้นะแล้วจะต่อมาคิวยาวซึ่งผมคิดว่าเนี่ยที่ติดกันอย่างเงี้ยน่าจะมีคันที่จอดขวางอยู่แต่ไฟเขียวแล้วแหละน่าจะไหลแล้ว เจอคนไม่หัวร้อนเขาไม่บีบแตรไล่ก็โชคดีไปถ้าเจอคนหัวร้อนบีบแตรไล่ก็คุณก็จะรู้สึกอับอายทันทีนะที่คุณไม่ที่คุณมาแทรกเขานะฮะ เงบีโอบริโอซิงนู่นดีกว่าคันเขียวๆนะอะไรวะนะเปอร์โยเหรอ เมื่อวานไม่ได้ใส่ไมค์ฮะแต่ถ่ายไว้อยู่เพราะเจอรถสวยๆมากมายไม่ว่าจะเป็น Lamborghini Urus หรือจะเป็นอันนี้อะไรดัตสันนี่แค่มันคือพ่อของนิสสันนี่หว่า รู้จักไหมพ่อของนิสสันนะ <laughs> ไป let's go คันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะยังเป็น อ่าข้างเดิมไล่เม็ดนะฮะ ก็รู้สึกว่าอัตราเร่งก็ยังดีเหมือนเดิมนะเนี่ยชูขึ้นแปดสิบปุ๊บไหลเลย อัตราเร่งเป็นอัตราเร่งที่ค่อนข้างจะต่อเนื่องนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมผมทำการสั่งสิ่งที่ผมอยากได้มาอย่างเนิ่นนานนะครับผม แม่งล่อบินไปซะเกือบหมื่นชิบหาย นั่นก็คือการที่ผมสั่งชุดข้างเต็มระบบของมอซ่ามานั่นเองนะครับผมจำได้ไหมที่ว่าผมเอา Giorno ไปเปลี่ยนสปริง torque ของมอซ่าที่ว่าค่า อาร์ พี เอ็ม มันเป็น หนึ่งพัน นะ ตอนนี้ผมได้ทำการสั่งทั้งเซ็ตเลยแบบว่าทุกอย่างเลยอะชามขับชามสแลชามใบพัดกะโหลกคลัตช์ก้อนคลัตช์อะไรชักชักไบ ของมอซ่าทั้งยกเซ็ตเลยสปริง torque ของมอซ่า ไอตัวอะไรทุกอย่างก็คือขึ้นชื่อมอซ่าเม็ดก็เป็นของมอซ่านะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะฮะว่าชามมอซ่าเนี่ยมันดีขนาดไหนเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมใช้แค่สปริง torque เขาผมก็คิดว่ามันโอเคนะแต่คืออยากได้มานานนะจริงๆไอ้เหี้ยกูนั่งคิดทุกเดือนเลยว่ากูจะกดดีไหมว่ามันแบบมันหักห้ามใจ <laughs> รอบนี้ก็ไม่คิดแล้วครับภาระไม่มีแล้วกดได้นะครับผมหลายคนสงสัยว่าพี่เบี้ยเก็บเงินไว้ให้ลูกเหรอ อ๋อส่วนนั้นผมแยกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมสปายมีเงินเก็บของสปายแล้วนะฮะก็เก็บให้ทุกเดือนนะครับผมตอนแรกผมจะเก็บปกติผมเก็บเดือนละสองพันไงอันนี้พอตอนเราตัดภาระออกใช่ไหมไม่มีรถผมก็กระเถิบมาเก็บให้เดือนละสี่พันแล้วก็ไหนจะมีเงินประกันสังคมเข้ามาอีกก็บวกเป็นห้าพันเดือนละห้าพันก็โอเคนะมีเผื่อมีอะไรฉุกเฉินเราก็เบิกตรงนี้ที่เป็นค่าใช้จ่ายของสปายล้วนๆเนี่ยเอามา ใช้จ่ายได้นะฮะผมจะไม่ไม่ยุ่งกับบัญชีตรงนี้ค่าทงค่าเทอม ค่ารถนู่นนี่นั่นสารพัดอันนี้ผมแยกไว้เอ้ค่าเทอมผมอาจจะต้องใช้เงินสปายแต่ถ้าเกิดเป็นค่ารถโรงเรียนอย่างเงี้ยที่ต้องจ่ายเดือนนี้ผมไม่ได้เอาเงินตรงนี้มาใช้นะถ้าที่วาดไว้ในหัวนะตอนแรกกะจะไปส่งสปายทุกวันแต่คิดว่าไม่น่าได้ผมไม่มีใครรับไงเพราะผมทำงานที่ออฟฟิศใช่ไหมต้องทำงานให้ครบห้าปีก่อนนะถึงจะอยู่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้จะเป็นแบบเป็น full hybrid นะครับผมก็แอบเซ็งนิดนึงโอ้โหกูใส่ชิวใส่มาแดดเสือกออก บักซาด รถเมล์ขับอย่างใกล้ชิดมึงจะรักกูไปไหนเนี่ย <laughs> ขออนุญาตพี่ชายขอแทรกผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ ชุดข้างมอซ่าเนี้ยมันจะสามารถที่จะ อัปเกรดให้ น้อง Lead สองวาล์วของเรา สามารถวิ่งที่ว่าสุดอยู่แค่ประมาณร้อยสิบนิดๆเนี่ยแล้วเครื่องน้องเหมือนจะตุยแบบ ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เฮียหาตัวเองวะ <laughs> คืออยากจะรู้ว่ามันจะสามารถเพิ่ม top speed ให้กับรถได้ไหมเพราะผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนก็คือตัวชามนั่นแหละว่าองศามันได้ไหมคือถามว่าแล้วทำไมพี่ถึงต้องเปลี่ยนนะฮะทำเดิมมันก็วิ่งดีไม่ใช่เหรอก็คือตอนนี้รถไฟผมประมาณหมื่นห้าละ แล้วสายพานมันก็สายพานกับชามนะมันขับเคลื่อนมา อย่าง อ่าทุลักทุเล บึกบึนอุ้ยยัดเคซันเต็ด ก็เลยว่าจะเปลี่ยนแบบยกเซตไปเลยเราเหมือน full service นะครับผมก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้เปลี่ยนทุกวันนะฮะเราไม่ได้เปลี่ยนทุกๆการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผมก็เลยว่าจะทำเป็น full service ไปเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผ้าเบรกก็หมดทั้งหน้าใกล้จะหมดแล้วฮะของหน้าเหลือก็ต้อยเดียวหลังก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วเพราะเนี่ยดูเบรกเบรกแทบสุดอะรถก็ยังค่อยๆเบรกอยู่คือถ้าผมกำสุดเนี่ยมันมันเบรกมันล็อกเลยนะเอ้ยล้อมันไม่ล็อกเลยนะ <laughs> เนี่ยกำจะแทบสุดแล้ว อุ้ยเจียวเนาะ เวฟลูกตกวะเนี่ยฟังเสียงโอ้โหเยอะปากท่อมาเลยเยอะแค่ <laughs> เสียงเขาเหมือนค่อยๆคานนี่ Lead ผมนี่จะสุดเลย ถ้ามีใครอยากจะถามว่าพี่แล้วชามมอซ่าเนี้ยพี่ซื้อมาใส่กับตัว Lead สองวาล์วมันจะใส่กับสี่วาล์วได้ไหมคำตอบนี้ผมก็ให้คำตอบว่าแบบมั่นใจแต่ไม่ชัวร์นะก็คือผมว่าใส่ได้ เพราะว่าถ้ามันใส่ Giorno ได้นะ Giorno มันก็เป็นชุดข้างเดียวกันอะแค่ต่าง สาวคือถ้ามันต่างกันแค่ไอ ต่างแค่รูปลักษณ์ภายนอกเครื่องมันเหมือนกันนะฉะนั้นก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าใส่ได้เพราะเขาบอกใส่ได้ยัง pcx หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยก็คือ Giorno เราใส่ได้แน่นอนนะเอ้ย Lead เราใส่ได้แน่นอนเพราะถามผมว่าทำไมผมไม่เอาไปใส่ Lead สี่วาล์วแทนเอามาใส่ทำไมสองวาล์วนะครับเพราะว่าผมใช้สองวาล์วเป็นหลักนะครับตอนนี้เป็นรถประจำผมละมันเป็นรถที่แบบว่าผมไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเราใช้เป็นชีวิตประจำวันสตาร์ทแล้วก็ไปถามว่า full service ของผมจะทำอะไรบ้าง ก็จะมี อื้อหือเขียวฟันเต็มหน้าก็จะมีในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่าก่อนเปลี่ยนถ่ายผมจะ flushing ก่อนนะ เราทีแล้วก็ flushing ไว้แล้วแหละแต่คือคุณเห็นไหมเนี่ยว่าไมล์ผมห้าพันห้าร้อยเอ้ยหมื่นหมื่นห้าพันห้าร้อยเนี่ยผมเปลี่ยนล่าสุดตอนประมาณเก้าพันกว่ามั้ง <laughs> ลากมาจะหกพัน หกพันโลแล้วแหละเพราะเขาบอกน้ำมันเครื่องมันเหนียวนะฮะ Liqui Moly Molygen นะครับผมสีเขียวเราใส่คันนี้ลองวิ่งดูก็ใช้ไวเหมือนกันเนี่ยตอนแรกนิดๆเองไอตัว oil มันขึ้นโชว์แล้วนะผมขึ้นโชว์มาพันโลได้แล้วผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนฉะนั้นก็เท่ากับว่าผมลากมาถึงระยะมันแล้วก็โอเคนะเครื่องไม่สั่นไม่กระตุกไม่อะไรเท่าไหร่เลยวิ่งเหมือนว่าน้ำมันเครื่องยังไม่หายเลยอ้าวเรียบร้อยครับ เกมเลยครับ ดีนะผมไม่วิ่งเส้นใน <laughs> เดี๋ยวคนดูจะดราม่าเราไม่รีบครับเราไปเรื่อยๆแต่คือข้างในเขาก็จะไหลลื่นกว่า ช่วงนี้ Zontes สามหกแปด จี นี่ขายดีมากเลยนะดูดิ วิ่งกันเกลื่อนถนนเลยเมื่อกี้ก็เจอคันนี้ก็คันแล้วจะเจอเป็น Forza xmax กันเนี่ยผมว่ามันน่าใช้นะไปลองขี่มาด้วยตอนนี้มิสเตอร์เกมของเราก็ได้โยกย้ายจากการเป็นลูกจ้างทำเกี่ยวกับเรื่อง graphic design มาทำมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดเอ๊ะไม่ผู้จัดการร้านนะผู้จัดการร้าน Zontes อยู่ตรงหน้าบ้านผมเดี๋ยวถ้าใครใครชอบอย่าลืมที่กดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวผมไป หามิสเตอร์เกมแล้วเราไป test รถรีวิวรถกันไปทำ content ร่วมกันนะครับผมเจ้าของร้านใจดีสุดๆเป็นกันเองมากใครจะบอกต้องการ content creator ที่นู่นเขามีรถให้ test หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Lambretta Zontes เขาขายแค่สองรุ่นนะมันก็มีแค่นั้นแหละ <laughs> แต่หมายว่าเขาจะมีตัว สามห้าศูนย์ อี สามหกแปด จี แล้วก็จะมี เอ็กซ์ สามร้อย ให้ test นะครับผมผมก็เลยบอกว่ามันมันเท่มากๆแต่ถ้าเกิดผมอยากเอาไปขี่ไกลหน่อยผมว่าจะต้องไปขอเขาเขาเช้าๆหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีคิว รถเยอะจ้า ที่ถ้าผมแวะเติมน้ำมันก่อนก็ดีนะเออเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อนดีกว่าคือตอนนี้ผมสั่งของไปประมาณเก้าอย่างใน Shopee นะมาส่งแล้วสี่เอ้ยห้าดิเอ๊ะหรือว่าสี่คือน่าน้อยใจตรงไหนวะแม่งมาทุกอย่างยกเว้นของที่ผมอยากได้พวกของชิปะจ่าหมวกกันน็อกสปายอะไรอย่างเงี้ยกับอ่ามาแค่ผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังก็มาไม่ถึงมันก็มีสเปรย์ล้างชุดข้างนะครับผมที่ผมสั่งมายกเซ็ตเออ ได้มาเท่าไหร่วะ จอดนี่ได้ป่ะ เติมเก้าห้าแล้วกันพี่เกียรเติม อี ยี่มันหมดไวไอ้จริงเขาบอกพี่ตุ้ยบอกว่าเติม อี ยี่น่าจะวิ่งดีกว่าหรือเติม อี ยี่ดีกว่า อี ยี่ก็ได้เฮ้ยไม่เอาไม่เอาผสมเยอะเอานี่กันเอาเป็นเอาเป็นอะไรวะ เอาเป็นไอ้นั่นอะ อ่าเฮียลืม <laughs> เอาไปเอาไปในนี่แล้วกันเอ่อ เก้าห้าเหมือนเดิมนั่นแหละค่อยไป map เอาใหม่รถเดิมไม่น่ามีปัญหาวิ่งได้แล้วแหละไม่อยากให้ท่อข้างในมันนี่เกินมันกัดกร่อนกันเกินดูที่ไมล์เท่าไหร่แล้ววะ ไอ้ทริปที่เราวิ่งไป วิ่งวันเดียวนะร้อยเก้าสิบเอ็ดโลฮิตแค่หมดเยอะชิบหาย reset ไปกันร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกนะฮะแต่น่าจะเติมประมาณร้อยห้าสิบบาทนะให้เดานะเดี๋ยวคอยดูกัน หมดกันโอทีกู รอเติมน้ำมันยาวไปหน่อย อืม คือความจริงเราได้ไปต่อทางโน้นอะแต่เราไม่ได้ต่อก็เลยช้าหน่อย เก้าห้าเต็มถังครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าตอนเติมเสร็จเราเท่าไหร่นะฮะ ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบน่ะไหนบอกแล้วน่าจะร้อยห้าสิบแหละ ผมยกให้ <laughs> ไล่อากาศออกกัน <laughs> โอเค ร้อยห้าสิบบาท สี่จุดห้า ลิตร สี่ลิตรครึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะ วิ่งได้ตั้งสองร้อยโล เติมร้อยห้าสิบบาทนึกสภาพออกจากจังหวัดดี น่าจะวิ่งแค่เท่าไหร่ นี่คือวันนึงคือน้ำมันผมยังไม่กระพริบนะเนี่ยถ้ากระพริบเหรอผมวิ่งได้ประมาณสองร้อยหกสิบโล คือลองวัดใจไปแล้ววิ่งแบบกระพริบเลยกระพริบตั้งแต่ขาไปยันขากลับแปดสิบโลกระพริบอะคุณผู้ชมแม่งโคตรประหยัดเลยรถเหี้ยเลยประหยัดชิบหาย เป็นแบบเป็นเป็นหม้อน้ำด้วยก็สบายใจได้ฮะรถหม้อน้ำก็วิ่งสบายหายห่วงเรื่องความร้อนนะ ก็คือตอนนี้ ผมใช้บัตรเครดิตใช่ไหมข้อดีของการใช้บัตรเครดิตคืออะไรรู้ไหม เราเติมน้ำมันตรงเนี้ย แม่งได้ส่วนลดผมเติมสามร้อยบาทผมจ่ายแค่เท่าไหร่วะสองร้อยเก้าสิบห้าก็คือเขาลดไปห้าบาทอ่ะคุณผู้ชมก็ถือโอเคนะประหยัดเงินได้มันดูเหมือนน้อยแหละแต่คือพอเราเติมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าเรา save เงินไปได้เท่าไหร่นั่นคือข้อดีอ่ะแล้วบัตรเครดิตไปไหนเนี่ย อ๋อ ครับ เนี่ยคุณผู้ชมนะ จากร้อยสิบส่วนลด สองสองบาทครึ่งเกือบไปครึ่งอ่ะแต่ถ้าเกิดเราเติมสามร้อยก็ลดประมาณนั้น ถือโอเคนะนี่คือดูเติมเป็นพันจะลดลงเท่าไหร่ถ้าเติมร้อยห้าสิบลดสองบาทกว่าเติมพันหนึ่งก็น่าจะจะลดประมาณสิบกว่าบาทอืมก็ถือว่าคุ้มนะสิบบาทก็มีค่าได้น้ำฟรีแถมได้น้ำฟรีต่างหากไม่ต้องเสียก็เท่ากับยี่สิบกว่าบาทใช่ไหมดีจะตายแต่ละคนก็คงบอกว่าขับ อี วี ดีกว่าพี่ อี วี ประหยัดกว่าเยอะแถมมีอะไรนะไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> บัตรชาร์จฟรีหรืออะไรสักอย่างอ่ะแต่ไม่ครับเราอินกับรถที่ว่ามีอัตราเร่ง รถที่มีเครื่องเป็นหัวใจเหมือนกับคนนะฮะ เราจะมาอูน้ำ ว้าไปแล้วจ้า ล่าสุดนี่คือพระ พระกล้องนะฮะพระอานนท์ อู้ขอซาสามห้าเดิมๆสนิทล้อทองก็เท่ กูนี่เปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยเลย <laughs> เชี่ยพระอานนท์นะครับผมตอนนี้ได้ทำงานบวชเป็น พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพระอานนท์ แซด เอ็กซ์ สิบ ของเราว้าย ตายห้า คือเห็นรถบัสอย่างเงี้ยเขาก็กลัวนะเขาข่าวอ่องเช่นรถไฟไฟไหม้อย่างเงี้ยแต่พอไปเห็นแฟนใหม่ผมจะนั่งนั่งรถทัวร์ลงมาแล้วนั่งนครชัยแอร์แล้วผมไปดูรีวิวมาผมบอกพี่เค นั่นคือเครื่องบินบนดินชัดๆโคตรน่านั่งเลยจริงๆอยากจะลองสักครั้งทั้งชีวิตผมยังไม่เคยนั่งรถทัวร์เลยนะเพราะว่าตอนเด็กก็ไม่เคยนั่งถ้าไม่แบบว่าไม่เอาแบบพวกแบบว่าเราไม่นับจากพวกค่ายลูกเสืออะไรที่เราเข้าค่ายที่เราต้องนั่งรถทัวร์ประจำอย่างเงี้ยหรือ outing บริษัทเงี้ยคือไม่เคยได้นั่งแบบว่ารถบัสแบบนี้เลยรถบัสโดยสารเนี่ยอยากลองนั่งสักครั้งตั๋วก็ไม่แพงมากด้วยสามสี่ร้อยบาทแล้วแต่ว่าเราไปที่ไหนก็คือคุณได้แบบพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ย เคยนั่งครั้งเดียวคือที่ญี่ปุ่นนะฮะรถรถนอนมีม่านส่วนตัวให้หลับตลอดทางเบาะโคตรสบายเกือบไม่ตื่นตอนเช้า <laughs> เพราะเราก็จอดป้ายแล้วเราไม่ตื่นไง มันไม่ได้แบบว่าเหมือน เหมือนนครชัยแอร์ที่จะต้องมาลง station ของเขาอย่างเงี้ยแล้วตื่นนะ <laughs> มันคือจอดป้ายรถเมล์ธรรมดาจอดไล่รถเมล์ที่แบบคนเขาลง ลงกันทั่วไป โอ้ยวันนี้มันติดตรงนี้จังเลยสติ๊กเกอร์ มากี่ที่ทำไมกูต้องพูดทุกรอบเลยวะ <laughs> พุบพับทัวร์สองล้อซิ่ง ซี เอส ที ไทยรังสิตโซน หลายกลุ่ม พี่ก็อยู่เยอะ ไปเลยลุง แต่ไปไวกว่านี้หน่อยได้ไหมถ้าลุงจะไปก่อนลุงช้างงี้ลุงให้ผมไปก่อนน่าจะดีกว่านะ คือเราไม่เคยว่าครับว่าจะเข้าเลนก่อนผมคนใจดีนะให้เข้าเลนก่อนแต่ถ้าเกิดผมมองแล้วว่าคุณจะช้ากว่าผมแต่ผมแทรกแน่นอนเพราะเราจะไม่ยอมเสียเปรียบ <laughs> สนับสนุนให้คนไทยไม่ยอมกันนะ <laughs> บ้าไม่ใช่ ไม่หรอกเพราะว่าเนี่ยมันจะทำให้รถมันต่อคิวเราไงเราก็ไม่อยากจะรอฉะนั้นเราก็ต้องจี้จนกว่าเขาจะหลบซึ่งดูแล้วเขาไม่น่าหลบอ่ะเราน่าจะต้องหลบเองอะดูทรงแล้วซ้ายว่างไหมซ้ายว่างขออนุญาตแซงซ้ายนะ ผมก็ไม่เข้าใจประเภทคนที่แบบว่า อยากแทรกเข้ามาก่อนแต่รู้ว่าตัวเองขับไม่เร็วไม่รู้เพื่ออะไร แทรกมาขวางเราควรมีคติความคิดว่าถ้าเราช้าหนึ่งคือไม่ควรรีบแทรกแล้วก็สองก็คืออยู่ซ้ายจะดีกว่าครับขวามันเป็นเลนเร็วบางทีมาเงี้ยแช่บูทปัดบูทปัดขับขนานกับรถยนต์ตลอดทางฮะจะแซงก็ไม่ได้พอเราไปแทรกซ้ายแล้วแซงหน้าขึ้นมาก็อ่ะด่าเราอีกแต่เรื่องว่าคุณช้านะเราก็ต้องแบบว่า เกรงใจเพื่อนร่วมทางนิดนึงนะฮะบางคนก็มีจุดหมายปลายทางที่เขาเร่งรีบนะฮะเราก็ ต้องเข้าใจกันนะฮะเพราะว่าไม่ได้หมายถึงว่าให้ขับเร็วเกินกฎหมายกำหนดขนาดนั้นนะแบบว่าบางคนสายซิ่งกันเรื่องกันก็มีแหละคือเราไม่ได้พูดว่าจะต้องสวยหรูอะไรอย่างนี้แต่คือนั่นคือสิ่งที่คุณต้องเจอบนท้องถนนดังนั้นคุ้มความปลอดภัยตัวท่านท่านก็ควรจะหลบนะฮะใช่ไหมผมพูดถูกไหมก็อารมณ์เหมือนที่เราชอบด่ารถยนต์ขับช้าแช่ขวา จี้ก็แล้วก็ไม่หลบหลบไฟไล่ก็แล้วไปให้เบี่ยงแล้วก็ไม่หลบนั่นนะฮะอารมณ์เดียวกันครับมอเตอร์ไซค์ก็จะมี moment แบบนั้นเหมือนกันเพราะเราต้องการที่จะรีบไปจุดหมายปลายทางสำหรับบางคนเข้าไม่ทันอยากจะเข้าซะอุ้ยน้องง่วงน้อง เขียวอี เขียวหมีเหนียวซับ <laughs> ฟอร์ซ่าสามห้ากล่องท้ายน่ารักมากกล่องกระติ้วเดียวเอง ก็ดูเราแล้วกระติ้วหนึ่งแต่กล่องเบลอ ไม่หรอกที่ผมเลือกกล่องนี้เพราะมันใส่กระเป๋าคอมได้พอดี ว่าไปเลือกไซส์ที่แบบมันใส่พอดีเพื่อเราพกพานะฮะบางคนถามไม่ไม่ใส่ใต้เบาะไปพี่เพราะบางทีใต้เบาะผมใส่ของเช่นแบบพวกชุดกันฝน อุปกรณ์นู่นนี่นั่นเอื้อเอื้ออย่างเงี้ยถ้าเรายัดกระเป๋าเข้าไปมันจะพอดี อันนั้นเหมือนเท่ากับผมมีปี๊บสองใบเพราะว่าปี๊บหนึ่งก็คือใต้เบาะ อีกปี๊บหนึ่งก็คืออยู่ท้ายรถของไม่อัดกันแน่นนะแล้วคันนี้ถามว่าคิดว่าผมจะขายอีกไหม จริงผมก็อยากขายแหละแต่มันเป็นรถของที่บ้านนะฮะรถไม่ใช่ชื่อผมด้วยขายไม่ได้ <laughs> ตามแต่แม่บอกไม่ขายก็คือขายไม่ได้นะอันนี้มีแผนคืออยากได้สองคันอยากได้บิ๊กไบค์คันหนึ่งแล้วก็อยากได้แบบพวกอ๋อ big scooter คันหนึ่งถ้าที่เล็งไว้ก็น่าจะเป็น สามหกแปด จี เนี่ยที่ผมอยากได้เพราะว่ามันโคตรพุ่งเลย โอ้โห จวดกันจริงข้างในกูทนไม่ไหวแล้วกูเข้าบ้างเลย <laughs> โอ้ไม่ได้ครับเจ็ดโมงสี่ห้าแล้วอุตส่าห์จะเอาโอชั่วโมงไม่เผื่อก็ไม่ถึงแหละห้าโมงครึ่งก็ค่อยกลับบ้าน ไปจ้าเอ้า อะไรเนี่ย ออกเพื่อมาแทรกเข้า เพื่อทำเพื่อ กูจะหลบไหนดี ยศเคยรถซิ่งเฮ้ยมีกล้องหลังด้วย <laughs> xmax ซิ่งทะเบียนห้าพันห้า รอด้วยพี่ชาย รอบแรกข้ามมาก่อนผมไปไล่พี่ใหม่ บ้า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอพี่ xmax คนนั้นเลยคนที่แกดีดๆหน่อยช่วงนี้ผมค้า เพื่ออะไร โอ้ยเสียงเรียกค่ามันจี๊ดหูจริงท่อต่ำซะด้วย เนี่ยนะฮะข้อควรระวังการขับรถของคนไทย <laughs> เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็คล่อมเลนคือคล่อมอ๋อเปลี่ยนเลน โอ้เฟียกแบกคนนี้คือโคตรเฉียบขาดเลยจริงๆโหดจ้าด ฉันทนกับถนนเลนนอกไม่ไหวแล้วฉันขอเข้าห้องไหนบ้างแล้วกันเพราะเราต้องไปถึงนู่นเลยนะเราไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้ถ้าอยู่ตรงนี้ผมไม่เข้าหรอกแต่อยู่ตรงนู้นก็ต้องเข้า <laughs> ยกเว้นตอนที่มีจ่า อ๋อฟอซ่า พี่แกจะเข้าแทรกไม่ทันแล้วโทษที <laughs> ถ้าแกไปเข้าข้างหน้าแทน <laughs> แน่เลยอ่าแล้วตัดมาแล้วคันหนึ่ง อุ้ยเยอะโยกเข้าโคตรเร็ว เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ top speed น้อง Lead ของเราได้เท่าไหร่ คือก็เคยเห็นกันหลายคลิปแล้วเนาะว่า top speed มันได้เท่าไหร่มันก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> โอ้โหสิ่งมากกว่าฟอร์ซ่าไปแล้วดูดิมุดไปได้ไง <laughs> ออกซ้ายแล้วไปเลย สุดจ้าตาเราบ้างเออไปแล้วจ้า อ๋อติด Super Cub คันนี้นี่เอง น้องสุดกำลังแล้วน้องสุดกำลังแล้ว ร้อยสิบแล้วหน้าไม้นะ จี พี เอส ร้อยเดียว <laughs> โอ้ยเนาะ หาจ้า นี่นี่ดูนี่ก่อน เยี่ยที่ข้อขา <laughs> เสียงว่าลั่นอ่ะ <laughs> ไม่อื้อหูบ้างเหรอวะพี่ <laughs> อุ้ยเมียเข้ามา โทรหาเมียก่อน ฮัลโหลครับอ่าตอนนี้อยู่ตรงที่บีบอกบีเคยมาพักที่กรุงเทพอ่ะ พี่ดูข้างหน้าดิ <laughs> คลิกคลิกใส่ท่อคาโมอีก <laughs> เสียงอย่างลั่นนะ <laughs> ตอนแรกกะจะเอาไปใส่ Lead เล่นโอเคเห็นมีคนใส่ก่อนแล้วไม่ใส่แล้ว <laughs> เสียงมันอื้อมากเลย บีทักทายคุณผู้ชมหน่อยสิ ทักทายคนดูสวัสดีครับคนสวย <laughs> อุ้ย เอ ดี วี สามห้าศูนย์ อืมฟ้าสวย เมียก็สวย <laughs> มีคนเขิน <laughs> สงสัยนางน่าจะไม่ได้ยินนะฮะ ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เราก็ขับตามฟอร์ซ่าสามห้าศูนย์อย่างสวยคันหนึ่ง ให้นางดูนี่ฮะ นี่ฮะเราขับตามตามรถในฝันนะ <laughs> แม่สาวในข้างคล้ายในฟอร์ซ่ามากนะผมแต่ใจก็จะเริ่มไขว้เขวไปซันเตฟทั้งที <laughs> ฟอร์ซ่านี่ขาวจริง <laughs> ตรงนี้ก่อสร้างอ่ะ ถนนปิด ไม่เคยหันดูตึกใบหยกเลย สูงชะมัด ป่าป่าไม่เคยหันดูตึกใบหยกเลย โอเคครับตั้งใจทำงานนะ อ่าในที่สุดเราก็มาถึงศูนย์ลมสวนลุมพินี <laughs> เข้ากลางก็ได้วะแล้วก็จะเข้าซ้ายก็โอ้โหกูคิดผิดไปเนี่ยกูมาเข้าช่องนี้ แคบสุดๆแต่ก็ยังไปได้นะฮะ ไป อู้ออกซ้ายดีกว่า นี่เซตเก้าเสียงมันช่างเร้าหรือจริงๆไม่อยากนึกสภาพเลยว่าถ้าเกิดตัวเองออกบิ๊กไบค์มาแล้วขี่เข้าเมืองอย่างนี้จะเป็นไงวะนะครับคุณผู้ชมช่วยผมคิดหน่อยดิถ้าเกิดผมเอาสปอร์ตหรืออะไรก็ดีก็ใช้ออกทริปด้วยใช้ขี่เล่นด้วยขี่ทำงานด้วยนะเอาไงใช้เป็นเวฟนั่นแหละใครบอกว่าก็ออกเวฟดิพี่ตบนะ <laughs> ตบจริงๆนะกูเพิ่งขายเวฟไปให้กูซื้อเวฟใหม่ <laughs> หยอกหยอกไม่ตบหรอก ต่อยแม่ง <laughs> หยอกหยอก <laughs> นี่รถเยอะแปดโมงโอทีกูเหลือครึ่งชั่วโมงแล้ววันนี้ ไปจ้าอู้ คนข้ามต้องต้องมาระมัดระวังนะเฮ้ย Lead ท่ออะตอมว่ะ <laughs> คนขับยังโยกเลย <laughs> ใช่ป่ะ เอออะตอม มาอย่างนี้ก็เหมือนไม่ต้องรีบนะมาเรื่อยๆชิวๆนะครับผมขี่รถฉะนั้นใครที่ชอบผมอ่ะอย่าลืมที่จะไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า Moza Racing จะ ทำอย่างไรกับเราต่ออ๋อใช่ผมลืมบอกผมสั่งกรองของ Flex มาด้วยนะครับผมเพื่อจะอัปเกรด Full System แบบเวอร์ชั่นไม่แกะอะไรเลยนะฮะที่เป็นเครื่องกรองก็ยังเป็นท่อกรองเดิมนะครับผมถ้าเปลี่ยนไส้กรองให้เป็นของ Flex นะครับผม แล้วเดี๋ยวเข้ามาดูกันว่าถ้าเราขยายเป็นท่อเลสแล้วด้วย จะเป็นอย่างไร แล้วเราก็จะ ไปเรื่อยนะผมแล้วทีนี้งบก็จะบานปลายนะแล้วเราก็จะไม่จบกับคันนี้ <laughs> หยอกหยอกหยอกข้ามเลยครับคนสวย ไปแล้วจ้า <laughs> กูเยี่ยมเมียเห็นเมียด่ากูแน่เลย <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ยังไงผมก็รักเมียผมคนเดียวครับผมคนอื่นก็แค่แค่อาหารตาเฉยอาหารที่ดีที่สุดเราก็คือเมียเราเนี่ยนะฮะ อู้หล่อ <laughs> โอเคครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe power สไลด์เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อเลยชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คุณแค่กด subscribe ติดใจกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีนะขอลาคุณผู้ชมกัน สวัสดีจงบุย และเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับถ้าเราสากโค้งมานี่น่าจะคว่ำมา <laughs> เพราะอย่าง อ๋อเรื่องคำสุดท้าย บ้า เออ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  เอ๋ มีเครนอันนี้คือเครนเขาห้อยหรือมันร่วงวะ อยู่ในใจ ฉัน รักแค่เพียงเธอบัตรกูไปไหน